ทำไมทีมเราต้องไปเกิดกับเขาแล้ว เอา
ผมนี่งงไปหมดแล้วครับ อ๋อไม่ได้เคลื่อนไหวในเกม ไม่ได้เคลื่อนไหว หาอะไรกูตาย
One down with us.
I see someone.
นี่ไง
Last player standing.
นี่ไง
See ya.
ultimate skill ultimate skill
Get out of my way!
อะไรอ่ะ
ว่ามันอยู่เยอะ โอ้ยท่อเลยว่ะ ทีนี้
นี่ไง งงแดกเลย
ซื้อปืนไม่ได้อีกแล้ว อะไรวะ
Reloading.
งงเลยซื้อไม่ได้
คนเกมมันเกิดอะไรขึ้นครับทุกคน
ซื้อไม่ได้แล้วไง
เฮียโคตรโหดเลย
Keep up.
มีดเก็บ3โอ้มีดเก็บ3มีดเก็บ3
What's this? 3.
โอ้มีแล้ว3อัน ไม่โดนด้วย พุ่งไปเก็บปืนพุ่งไปเก็บปืน
Last player standing.
นี่ไง มันเอาปืนคนจริงมา
แม่นไม่พอ
One enemy remaining.
โหกดโดนกดลงเท้าอะไรแบบเมื่อกี้เนี่ย
ก็นั่นแหละเขาไปดูมา เขาให้กดรองเท้าอย่างนี้แหละ แล้วมันจะขึ้น หัว
Cage triggered. Where is everyone hiding?
ยังไงหมวกมันนะพี่บอลอันตีมัน รู้ยังทีนี้
หยิบใส่กระสุนเกิน เรียบร้อยเรียบร้อยเก่ง <coughs> มาดูกูจะซื้อได้ไหม หันเมาส์ เร็ว
One of my cameras is broken.
โอ้เยอะเกินโอ้เยอะเกินเยอะเกินโอ้เกิน
Okay, it's fine.
คนหนึ่งว่ะ
กระดือเลย
ขนาดนี้ยังยิง 14ตัวก็คิดดู
โหผมไม่ได้แทบไม่ได้เกิดเลยอ่ะ มาปุ๊บตายตายตายเดียวเลยงงเลยจาน เกิดมาก็ตายเกิดมาก็ตายอะไรครับเนี่ย
ต้องเร็วต้องเร็วต้องให้มันทันเขา <coughs> แสดงว่าเงินมันเก็บได้สูงสุดแค่ 9,000
เนี่ยมันเอะใจตั้งแต่เข้าเกมนานแล้วอ่ะ
เกม เป้าใหญ่เกิน ซ้ายเจอ ไปหลังแล้ว ลอยหลังเลย
Last player standing.
ใส่กระสุนข้างๆเลย เล็ง เล็ง
โอ้ยเดินเลยกูอีควายเอ้ย มันจะกลับมาไหม
ไม่กลับ ระเบิด
ระเบิดไม่รู้อยู่ไหน
แต่เรามาเกิดฐานเขา
Spike planted.
ถ้ารอสลับฝั่งนะมึงนะไอ้ห่า
ยองฮะยองฮะเกม ไอพวกเหลี่ยมซิก
Still in sight.
ไม่มีใคร ซ้ายมี ขวามี
Ay, corazón.
งงแดกสิมึงงงแดกดิ
Last round in the half.
อ๋อโดนยิงกลางอากาศทุกคน เกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย ทำไงนอกได้เรือคืน ออกหมดแล้วจ้าหาอะไรกันไม่รู้อยู่ดีก็ตายดีก็เลือดลด ยังไม่ทำอะไรเลยครับจ้า
One down.
อู้หลัง สาดเลยสาดเลย
One enemy remaining.
ว่า ตัวหนึ่ง
Joke's over! You're dead!
มันมาแล้ว
ตีแล้วครับ ข้างหน้าข้างหน้า เรียบร้อยถือปืน
เฮ้ย อย่ายิงสีควายเผือก
They will cower!
ก็จะรู้ไหมเวลากดอติน่ากลัวแค่ไหน
Blind fool.
ขวา มาแล้ว
Spike planted.
ถือปืนสาดเลยสาดเลยสาดเลย ทะลุเลยเออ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 มันรู้ว่ามันรู้ เออ
เหี้ยเพื่อนกูยิงนิดเดียวแตก
ก็แค่นี้ก็แค่นี้ยิงแรกที่แค่
ยิงโคตรเร็วอะ
เก็บตัว
Switching sides. Last player standing.
ไม่เข้าใจเลยจริงๆแตกเบิดทีม ยังไม่ต้องทำอะไรแตกเบิดทีม
แม่จีจีกัน
ไอ้เหี้ย
เอา
รอเราต้องรอเวลาหมด
นี่ไม่ทันได้ทำอะไรเลย
คน ช่วยไปบอกผู้พัฒนาเกมด้วยว่าปัญหานี้มันได้เกิดขึ้นแล้วนะทุกคนผมไม่ไหวอ่ะ ผมว่ามันไม่น่าใช่โปรแกรมซื้อได้หรอกผมว่าน่าจะเป็นที่ เซิร์ฟเวอร์แหละ เอ้า แล้วมันจะยิงกับใครอ่ะ
ฝ่าวยิงกันโพด
งงแหกเลยทีเดียว อ้าวเราก็ต้องรอเวลา1 นาทีเลย ว้าว มันน่าเอะใจแต่ตอนเข้าเกียร์แล้วนะครับทุกคน
ถ้าเราออกไปก็มีค่าเท่าเดิมอะ
ปิง ก็ดูดีนะก็50อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แย่ โอ้ว่าจะไม่ได้อะไรสนุกสนุกเจออะไรกันครับเนี่ย
30 seconds left.
นิด
10 seconds left.
รู้สึกหยึงท้องนิดหน่อย
สวยงาม เราได้เก็บลูกอันนี้ตั้ง4 ลูกเนี่ย พี่บอลไปไหนอะ พี่บอลล่องหน
ไม่รู้เกิดอยู่นี่
อย่างเมื่อกี้นี้ผม
เราได้เป็นฝ่ายวางใช่ไหมเราได้เป็นฝ่ายวาง
ใช่ใช่ใช่ อ๋อผมโดนเหลา เหี้ยเกิดมาเจอกันเลย
เชื่อ
Perfect.
One enemy remaining.
อย่าหาทำจำไว้
โอ้
Die meaningless.
งงดีงงดี
เจ็บตัวยิงตัว ยิง
That should humble them.
Last player standing.
โอ้ไม่ทันมันไม่ทันมันไม่ทันมัน โอ
อ๋อมีค้นเก็บ กูรู้เลยเกิดมาก็ต้องเจออะไร
<laughs> โอ้พี่ตายแล้วอ่ะพี่ยิงได้ตัวเดียวโอ้แบกกึ้นแบกกึ้นแบกกึ้น เงินมี 9,000 นะก็น้องรวยที่สุดในเกมอ่ะ
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
ทีมมันเหลือเต็มอ่ะ
They will cower!
มาดิ
เปิดทำไม
เตรียมพร้อมมันจะยิงเร็วขึ้น
ไม่เจอ เข้ามา ยิง
ข้างล่างมา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วซ้ายซ้ายซ้ายตรงประตูอ่ะ
โอ้เร็วๆเถอะเรียบร้อยสวยละกู
มา
ก็ไม่เคยกลัวอะ2 ต่อ 5ก็ทำมาแล้วอะ
สรุปกูมีแค่
30 seconds left.
เล่น เราจะหมดแล้วทุกคน
เราก็เสือกเป็นฝ่ายวางแม่งระเบิดอยู่นู่น
มันเฝ้าระเบิดไปอยู่แล้ว เฮ้ย อยู่ฐานเรา
10 seconds left.
นี่ ต้องมา
ฮะ
เตรียมตัวยิงเตรียมตัวยิงเตรียมตัวยิง เอาพี่ยิง มันไม่ได้เอ้า
Last player standing.
มีคนยิงผมยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย
ที่ยิงอีเจ็ตไม่ตาย
เนี่ย
We win, we survive.
อยู่ดีๆก็เจ็บ
เอา
ไอ้สัตว์ แม่งเกิดมาแม่งมาจ้าเอเลยไอ้เย็ดเข้
ถ้าเราชนะได้
One enemy remaining.
เขาเอได้วางนะ
คิดว่าจะอยู่ไหน
อยู่เอ
Overheal จะหมดแล้ว
Cutting their vision. Spike planted.
ระวังข้างหลัง
เอ้า ไม่ว้ามา
มาแล้วขวาขวาขวา ขวาเลยขวาเลย
ขวาหรือซ้ายพูดดีๆ
เอ้ยซ้าย เอาเลยเอาเลย
Still in sight.
เออ มาแล้ว เออเออก็ฟ้าดิ
Your life won't go to waste.
ก็ฟ้าดิครับ พี่เตรียมตัวยิง มันไม่สู้มันอ่ะฮัลโหล
Last player standing.
How did we forget the spike?
นี่ไงที่กูเป็นโปรบ้าง
เอาเลยสองพี่ให้พี่บอมเลย
เอา
พี่ไปเกิดแต่กับมันตลอด
ซื้อปืนไม่ได้อ้าว
ก็เบอร์นั่นแหละ พี่ยิงมันไม่ตายแล้วทีอ่ะ
อ้าว อ้าวซื้อ skill ไม่ได้พี่บอล
Embarrass them.
ก็นั่นแหละ
เหี้ยสวยแล้ว
Get out of my way!
ผมถามแค่นี้ผมจะเอา skill ไหนดูเลือด จะโดนดักเกิดไหมเนี่ย
มันพ่อไม่ ไม่ได้โหดมาก
เสียงอะไรไหม
อยากเล่นเดดบายนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะพรุ่งนี้เขาเรียนตอนเช้านะพี่ เล่นตอนเช้าแล้วก็ไปพันนา
One enemy remaining.
มีแน่นอนไม่ต้อง น่าจะซ้าย ไม่มี
30 seconds left.
Joke's over! You're dead!
I have the spike.
ไม่มีโซอัพให้ดูด โอ้ยังชอบเลย
ยิง ยิง
สัตว์เอ้ยมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
ทีมกูก็ควรจะเข้ามาเฮ้ย
Match point.
ไปเลย เอ้ายังไม่ทันได้ทำอะไรเลยโอ้ เชื่อเลย
เอาเรียบร้อยมึง เรียบร้อยแน่นอนเป็นแบบนี้ นี่ไง นี่ไงมึง นี่ อย่า หาที่ยิงเลย
เล็งรอเลยเล็งรอเลยสะโขบสะโขบ
Last player standing.
ข้อหา กวนตีนมึงอะ
I have the spike.
มาแล้ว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 ขวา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 
ดีเสียงนี้ด้วย
ซ้ายก่อนขวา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  ยิง ยิงเลยทะลุหมอก
One enemy remaining.
Three souls.
เหี้ยงงเป็นไก่ตาแตก
โอเมนมาหลัง วิ่งไปบีเลยวิ่งเลยวิ่งเลยบีบีบีวิ่งเลย หลัง
Blind.
ไม่อยู่ไปวางเลยไปวางแล้วก็ฟัง
Spike planted.
เกมที่แบบรู้สึกว่า แอะ กับตก พูดแล้วเลยเอ๊ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเล็งรอเล็งรอเล็งรอแล้วซ้ายซ้ายซ้าย
ขอร้องว่าอย่าวาร์ป ทำไมผมไม่ตายในระเบิดพี่บอลเฮ้อเอา
I see many people.
เอ้ายังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
Reloading.
ไอ้เหี้ยยังไม่ทำควยเลย
เนี่ยถ้าไอ้พวกนี้มันเข้ามามัน งงนะฮะว่าทำไมเจ็บ
We will reveal their secrets.
หลัง
เฮียแม่งหูฟังอบตแน่เลยไม่ได้ยินได้ไงวะ หัวโปรตีน เอาหลงเสียงเอานี่ไง
Buried.
Last player standing.
ฝั่งโน้นมันเริ่มเล่นปืนแกตลิงแล้ว
ไม่แม่นไม่แม่น
My camera is destroyed.
ไม่แม่น เรียบร้อย
Joke's over! You're dead!
ตายมึง
ตัวหนึ่ง
Cage triggered.
มันเก็บอันนี้ขวาเพื่อนเอ้ย
แพ้เถอะ
Defenders win.
เล่นแต่เกมใหม่ละ
เอ๊ะเราไปเล่นแบบ สี่ตาม
โอเคเล่นเกมเดียวเนาะ
ใช่ถ้าเกิดมันเกิดปัญหาอีกก็จะ ได้พักก่อน สงสัยเพราะเพิ่งอัปเดตมั้ง